ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาจะนำพาชีวิตของทั้ง สิบสอง ราศีไปในทิศทางใด พบกับคำพยากรณ์ที่ละเอียดเจาะลึกกับแม่หมอพันล้าน เชิญมารับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุล แม่หมอขอบอกเลยว่าเป็นราศีที่ดวงดีมาต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วค่ะ ที่ผ่านมาดาวพระราหูย้ายออกปุ๊บทำให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ช่วงนาทีทองต้นปีมกราคมถึงมีนาคมค่ะในช่วงสามเดือนนี้ให้รีบลงมือทำโดยเฉพาะในเรื่องของงานจะมีความชัดเจนมีความก้าวหน้าโอกาสที่ดีคุณอาจจะได้หุ้นส่วนใหม่ได้ลูกค้าใหม่งานใหม่มีรายได้ใหม่และผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเพราะว่าดวงดาวเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังแล้วค่ะ คุณอย่าช้าอย่ามัวรอโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยค่ะ ใครทำงานกับต่างประเทศจะดียาวไปตลอดทั้งปีเลยทีเดียวอยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรลุยได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เรื่องของการเงินจังหวะดวงดาวค่อนข้างจะโคจรด้วยความรวดเร็วหมายถึงถ้าเงินที่ได้ไวก็จะจ่ายไวเช่นกันค่ะต้องมีสติแล้วก็วางแผนในเรื่องของบัญชีตัวเลขรายรับรายจ่ายคุณจะช้อปปิ้งอะไรก็คิดทบทวนนิดนึงค่ะไม่งั้นหามาได้ปุ๊บจะหมดไปในทันทีค่ะ ฟังเรื่องของความรักกันบ้างดวงดาวแห่งเงาร้ายๆโคจรออกไปแล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันไม่ดีกับสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันหลอกลวง สุดท้ายจะออกจากชีวิตของเราไปค่ะ ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นปีแห่งความสดใสค่ะ ใครที่คบดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าอยากจะวางแผนครอบครัวมั่นหมายอาจจะได้แต่งงานในปีนี้ค่ะ หากใครที่ยังเป็นโสดโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่เจอตัวจริงได้สละโสดสักทีค่ะ สรุปภาพรวมสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ แม่หมอเน้นย้ำว่าต้นปีคุณต้องลุยต้องรีบกอบโกยให้เต็มที่ค่ะเชื่อว่าจะเป็นปีที่ดีทั้งงานเงินความรักแบบแฮปปี้แน่นอนค่ะ